ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา เสร็จจากไลฟ์สดแล้วก็เข้าป่าต่อ เก็บไว้ในป่านี้ เชอรี่นอนนี่นะ คืนนี้ ไป ไป นอนป่าเหมือนเดิม ตื่นเช้าพรุ่งนี้ 10 โมง ติดตามนะครับ ช่องเฟซน้อยช้างเฒ่าครับ เชอรี่จัง วันนี้นอนนี่ก่อนนะครับ เอ้า โอเคครับ หยุด